บัดนี้ ฟังกันทียามเมื่อบานฟังผลงานกำลังเลงน้อยมแม่น้อยมพอมาตัวเก่งคือจังคอยพร้อมเสียงโตพ่อแม่ตัว นะ มาเบิ่งเด้อแม่สนมาเบิ่งเด้อพ่อสนพ่อแม่ปากบ่เคยแปลงขันบ่แข็งจำต้องแข็งบ่แสดงก็จำเอา คอยบ่ฟังคำสอนเจ้า คนโบราณสมัยเก่าสมัยเขาบ่ใส่แล้วเจ้าเห็นบ่ พวกหมู่คน นะ น้อแม่เอ๋ยเดี๋ยวนี้เขาเก็บคน สมัยไม่ทันการตอนโลกละน้ำตาแม่ยายดอกน้ำก่อน นะ เขาว่าสนนกคำเท่าแนวสนิมเขาบ่ห่วงแต่ดวงจันทร์เขาก็ไปฮอดแล้วโอ้ยไก่ไก่ปะดังดอง นะ น้อแม่เอ๋ยพวกเจ้าคนมักยองของเก่าให้เศร้าสาเอาหัวซาแนวใดบ่หัวซาคำสอนพวกหัวโบราณเว้า เขาไปไกลจนสุดฟ้าโตยังคา แต่มองเก่าเท่าคือพวกหมู่เจ้าเขาไถทิมกันแม่นพ้น นะเสียโลดเด้อแม่สนเสียโลดเด้อเด้อพ่อสนไผบ่เสียก็ตามที่นะไผสิดีไผสิเลวบ่โยนำนกคำเบาหอมนะ เศร้าสาเด้อคนเฒ่าเศร้าสายาเสพปาก ปากดีก็มีสีแก่ปากปากบ่ดีสีสีออกปากพวกเจ้าละฟังไว้พวกเจ้าละฟัง ไว้กันเพื่อเตือน นะ โอ้ยน้อแม่ข่อยบังนี้ข่อยจึงได้เอื้อนข่อยเตือนเพื่อกันเมื่อโต ไผสิดีกะต่ำไผบ่ห่วงน้ำไม่มันยุ่งมุ่งแต่งานกะพอแล้วแนวมันดียาสิบปาก การได้ยินพวกเจ้าเว้ากันคน เท่าจังหมูสูง นะ อย่ามาสอนลูกนี่หูจนตลอดกกปลายเท่าสิตายพอแห้งจังหวัดเดียดอกเลือเจ้า นาง พวกโมสมดอกผีเป่า มาว่ากินดอกคนแก่กันแน่นอน มากินพ่อมากินแม่สมปากมุมปากเมาได้กิน เบาแต่เที่ยงคืน นะ ตื่นขึ้นมาเมื่อเศร้าว่ามีเวียกว่ามีการ สุขสนั่นสำราญหลายสั่งบ่ตายแต่น้อเจ้า มนะ เมื่อว่าแรงดอกหรือเศร้าเตือนขึ้นมาเลยแต่จมผู้นั้นปากผู้นั้นเบากันสองเท่ากะซ้ำกัน นะ แม่เอ้ยแม่พ่อเอ้ยพ่อพวกเจ้ามักจังสันคือบ่ไปจมอยู่ในวัดบวชเป็นสงฆ์องค์เน้นองค์เสกันมักหลายดอกแนวเว้าหอ อภัยเด้อโยมเฒ่า อภัยเด้อ ให้เศร้าเด้อเศร้าก็เบาเศร้าสะเด้ออย่าเว้ามากขันไปปากให้แม่นหมา การบ่จ่า คอยยกไว้ขันไปเว้าให้แม่นหมอ นาง พ่อกับแม่คอยบ่งอขันสุนมากกะตายสาสบายหูสบายตาสิบ่มีคนเมา อภัยเด้อโยมเฒ่าอย่าว่าจ๋าว่าฉันแสงเด้อแม่เด้อขันบ่แก่งเพิ่นกะสู้ขันบ่บูเพิ่นบ่เศร้า นาง แม่เอ๋ยแม่พ่อเอ๋ยพ่อบ่แม่นจริงแต่พวกเจ้าคอยหูอยู่ดอกคุณโนมนะพ่อแม่คือโพไส ห่มบังอาศัยสนพ่อแม่ตนคือกกเงาเล่าจริงไก่โลกเกิด แสนประเสริฐพ่อแม่เจ้าเอา นั่นหูกูสู่คน นาง น้อแม่เอ๋ยน้อพ่อเอ๋ยแต่ว่าคอยอยากดันดนขุดคนบ่ลงไผ่ ทำตามใจเจ้าของเองสิคมเองมากว่ายานไปมาพานลองดูแม่ขันอยากเจอดอกศอกเขาละฟังเด้อพวกผู้เฒ่า กันจ้าบ่ อย่าเสียเทียงแล้วลานา สัตว์ทาเอ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 นอนนอน